นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดี เอ่อผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย <laughs> แล้วหนูชื่อศยามลขันศิลา ชื่อเล่นชื่อนิกค่ะ เรียนอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชั้นปีที่สอง คำถามแรกครูบาถามว่ามาทำไม อุ้ยมาเพราะอะไร มาเพราะอะไร ไม่รู้รู้แต่ว่า ตอนตอนสอบเสร็จ อาจารย์ก็บอกอาจารย์ประกาศนานแล้วว่าเนี่ยจะไปวัดมีใครจะไปไหมนั่งเรียนสูติกอยู่ ก็เลยแบบว่า เฮ้ยมันมันน่าสนใจอะไรอย่างนี้ พอ พอสอบเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ เลยรู้สึกว่าต้องไป เพราะว่ากลัวจะทุกข์กับเกรดที่ออกมา <laughs> ก็เลยโอเคไปไปก่อนแล้วกลับมาดูเกรดออกคงจะไม่ทุกข์มากมั้ง คิดแค่นี้ค่ะตอนมา ก็ก็มาก็เหมือนโดนหลอกมาเหมือนกัน <laughs> ก็ก็ก็มาแล้วก็มาเจอแบบมาแบบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าวัดนี้เขามีอะไร ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนมาก็หลับมาตื่นมาก็หน้าวัดแล้ว <laughs> ก็สำหรับประสบการณ์ที่เจอนะคะ วันแรก มาถึงก็ให้นั่งสร้างจังหวะที่แรกก็งงๆว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ ก็ทำทำตามเขาไปไม่ได้คิดอะไรมากเป็นคนไม่ค่อยมีความคิดอยู่แล้ว <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็มีรู้สึกว่ามี มีใจอยู่กับตัว คือแบบ โอเคอะค่ะ <laughs> ก็ก็วันแรกแล้วก็เจอง่วงง่วงมาก แต่ไม่ง่วงมากเท่าไหร่ก็ยังง่วงง่วงในระดับหนึ่งแต่ประมาณระดับสองระดับสามถ้ามันมีประมาณยี่สิบระดับ มีประมาณระดับสองระดับสามก็ง่วงก็ดึงตัวเองมาเรื่อยๆได้ วันที่สองก็เจอง่วง วันวันวันแรกวันที่สองเจอง่วงอย่างเดียวเลย วันที่สองก็เจอง่วง แต่วันที่สองเจอเป็นแบบ เดินจงกรมอะค่ะ ง่วงแบบไม่เคยง่วงมาก่อนง่วงจนเดินไปหลับไปแบบงงตัวเองว่าเอ้ยมันจริงเหรอครูบาเขาบอกแต่ตอนฟังบอกว่าเดินไปหลับไปก็มีนะระวังนะอย่างเงี้ยที่แรกในใจก็แบบโอ้ยจะจะหลับได้ยังไงเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะหลับได้จริงๆแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าหลับได้จริงค่ะ <laughs> ก็เดินเซไปเซมา ก็แต่ว่าก็หลุดออกมาจากความง่วงนั้นได้ค่ะ วันที่สาม ก็เดินจงกรมอีกแล้วไม่มีปัญหากับการสร้างจังหวะ ถ้าสร้างจังหวะจะไม่ง่วงเลย จะไม่ปวดขาจะจะนั่งได้นานแบบมีบ้างก็ง่วงเล็กๆแต่แบบไม่ได้แบบอืมไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยไม่มีมีแต่แบบ มาแล้วนะง่วงเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าการเดินจงกรมถือว่าเป็นอุปสรรคมากเพราะเป็นคนที่ เป็นคนที่กลัว กลัวแบบเหยียบลงไปจะเจออะไร ยังไม่เจอเลยนะ แต่คิดไปแล้วมันจะมีหิน แต่มันไม่ได้มีตรงนั้นอะแต่คิดไปก่อน จะกลัวก็จะไม่กล้าเหยียบลงไปแรงๆ ไม่กล้ากระทืบอะไรอย่างเงี้ย กลัวเจ็บ แต่ก็ วาก็บอกว่า ไม่ต้องคิดไม่ต้องกลัวจากฟังนิเทศนะคะแบบไม่ต้องคิดไปก่อนนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเท้าแหละเท้าใครเท้ามันก็เลยโอเคเท้าใครก็เท้ามันเหยียบเท้าตัวเองแหละ <laughs> ก็เหยียบเหยียบเหยียบไปเรื่อยๆวันที่สามรู้สึกว่าดีค่ะก็ มันมันไม่ได้เกิดจ้าหรือมันไม่ได้เกิดแบบว่าลอยอะไรเงี้ยแต่มันแค่รู้สึกว่าไม่ได้ไปพะวงกับความเจ็บที่เท้าที่หินอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันที่สี่มาเจอลู่ ลู่จงกรมที่เธอมีหิน เป็นแบบ โอ้ยจะเปลี่ยนก็เกรงใจครูบาไม่เปลี่ยนละกันหินเยอะอย่างนี้ก็เหยียบไปก็เหมือนท้าตัวเองอะค่ะว่า เหยียบได้ปะล่ะกล้าเหยียบเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เออเหยียบก็เหยียบเหยียบสี่เท้าใครเท้าเราเหรอไม่ใช่ <laughs> เป็นแต่อันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบรู้แจ้งแล้วรู้นะคะคืออันนี้คือฟังจากครูบาจากหลวงตามาว่า ไม่ใช่ของเราซะหน่อยจะไปอะไรมากมายอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยแบบเอาเจ็บก็เจ็บเอาเจ็บเจ็บให้สุดๆเจ็บให้ขาขาดไปเลยเหยียบเหยียบไปเลยวันที่สี่เป็นวันที่รู้สึกว่าดีมากรู้สึกแบบ เออดีเว้ยง่วงก็ไม่ง่วงง่วงก็ไม่มีแล้ว กลัวก็ไม่ค่อยกลัวละลุยละตอนนี้บุกบ้าฝ่าฟันมากแต่ว่าต่อมาคือความคิดเป็นอุปสรรคมากไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนคิดได้เยอะขนาดนี้คือปกติคิดว่าเป็นคนเป็นคนว่าไม่ค่อยคิดอะไรหรือว่า เราเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยคิดอะไรสร้างสรรค์เนาะ <laughs> แล้วพอแบบมาเจอวันที่สี่มันจะรู้สึก ที่แรกมันจะคิดแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคนอื่นเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องน้อง เรื่องเพื่อนๆจะเป็นเรื่องนอกตัวค่ะแล้วพอเดินสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเริ่มเดินง่ายมันไม่กลัวมันตัดความคิดอื่นๆออกไปได้ สุดท้ายมันเหลือในใจตัวเองที่คิดว่าแต่ก่อน ทำอะไรมาแล้วบางทีก็รู้สึกผิดขึ้นมาก็เลยแบบเฮ้ยจะรู้สึกผิดดีไหมถ้ารู้สึกผิดเขาจะบอกว่าเป็นคนดีนะก็แบบเออแล้วหลวง <laughs> บางหลวงตาบอกว่าเออถ้ามันไม่มีดีมันไม่มันมันมันไม่มีดีมันไม่มีไม่ดี มันไม่มีชั่วมันไม่มีเลวมันมีแต่เฉยๆตอนนั้นไม่เข้าใจหรอกค่ะก็โอเคเฉยๆก็ได้ไม่ไม่ไม่เป็นคนดีก็ได้ก็ตัดพยายามตัดตัดตัดไปจนสุดท้ายอ่ะได้สติอยู่กับตัวเองจริงๆแต่ไม่รู้ว่าต่อเนื่องตอนไหนอ่ะแต่มันแบบ รู้ว่าอยู่กับเท้าตัวเองจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มัน โลกมันสดใสว่ะมันเป็นแบบ เก็ตอะค่ะเก็ตว่าสิ่งที่ครูบา เข้าใจเออเข้าใจกับสิ่งที่ครูบาสอนกับสิ่งที่พระพระเออหลวงตาสอนมาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกเออเขาพูดมาก็ทำทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็หลงหลวมตัวมาแล้วก็ทำไปเถอะให้มันสุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเจอพอมาเจอจริงๆอ่ะมันจะรู้ขึ้นมาเองว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันจะเข้าใจ ว่าเออมันไม่มีดีมันไม่มีชั่วมันมีแต่เฉยๆถ้าเราตัดได้เราก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับใจเรา ค่ะวันที่สี่เป็นวันที่รู้สึกว่าโอเคมากกับการมาวัดนี้พอวันที่ห้ามาแป๊บแป๊บง่วงกลับมาอีกแล้วไม่รู้มาตอนไหนแต่แบบ รู้สึกตัวอีกทีคือน้ำลายยืดแล้วอย่างเงี้ยเรายืดออกมาตกใจอ่ะแบบสะดุ้งเฮ้ยทำไมน้ำลายยืดมันยิ่งสร้างจังหวะอยู่เลยคือนั่งนั่งเหมือนนั่งพักตอนเดินจงกรมอะค่ะปวดเท้า ก็เลยแบบตกใจ โกรธตอนนั้นโกรธมากโกรธแบบเฮ้ยทำไมปล่อยให้ตัวเองง่วงได้ดูมาเต็มนึกได้ทีหนึ่งหลวงตาบอกไม่ให้โกรธไม่ต้องคิดเราคิดทำไมมาอีกแหละก็เลยรู้สึกตัวว่าเออก็อยู่กับเท้าตัวเองต่อไปก็วันที่ หกวันที่เจ็ดมาก็พยายามอยู่กับเท้าของตัวเองค่ะ
อืมยังยังยังจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
ทำไมวันท้ายๆมันสั้นยังอ่ะ
<laughs> วันวันวันที่หกมันก็เป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งโอ้ย
อืม
ลืมวันที่ห้า <laughs> วันที่ห้ารู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์แบบ ต่อจากวันที่สี่วันที่สี่เราจะคิดแต่ของดีๆอะค่ะมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเดินไปแล้วมัน เก็ตมันเข้าใจมันสบายมันล้านลามันสนุกมันอยากเดินอะไรอย่างเงี้ยก็เดินเดินมาแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ล้านลาไอ้ที่คิดว่าสบายน่ะ มันควรตัดออกไปคือยังไม่รู้วันที่สี่อะยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันต้องตัดออกไปนะมันต้องเหลือแต่ความเฉยๆแล้วอยู่กับเท้าแต่เราก็ไปติดอยู่กับความสุขของมันวันที่สี่อะค่ะว่าเออเราเดินแล้วเรารู้สึกดีเราอยากเดินอีกอยากเดินอีกนั่นไงมีคำว่าอยากขึ้นมาเอ้าอยากอีกแล้วเหรอเลยบอกไม่ให้อยากอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่ห้าก็เหมือนติดอารมณ์จากวันที่สี่ว่าเอ้ยทำไมมันมันไม่เหมือนวันที่สี่เลยอะมันไม่รู้สึกสนุกมันเบื่อแล้วมันเบื่อมากมันรู้สึกแบบว่า ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆก็เบื่อ เบื่อเบื่อแล้วแหละก็เบื่อเบื่อมากไม่รู้จะทำยังไงก็เลยถาม ครูบาว่าเลยบอกว่ารู้สึกตัวเลยโอเครู้สึกตัวค่ะก็เลยกลับมารู้สึกตัวเหมือนเดิมแต่มันก็ยังมันไม่โอเคเท่าวันที่สี่วันที่ห้าพอมาวันที่หก ก็ ยังติดกับอารมณ์สนุกอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามตัดพยายามตัด ก็เดินได้เรื่อยๆแล้วก็ เบื่อน้อยลงเป็นเฉยๆเป็น อธิบายไม่ถูกอ่ะมันเฉยๆอ่ะแล้ววันที่เจ็ดวันนี้ก็ ก็รู้สึกดีก็เต้นแอโรบิกไปด้วยเพราะว่ามันมันง่วงกลับมาอีกแล้วอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องไปมันต้องมา ไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ถาม ไม่ถามตัวเองนะเพราะว่ากลัวว่าถ้าถามแล้วมันจะคิดก็เลยไม่ถามอ้าวช่างมันก็เดินเหยียบแล้วมันมันง่วงมาก็ตัดไปมันเบื่อมาก็ตัดไปมันก็เลยกลายเป็นแบบ เฉยๆเป็น monotone แบบตืดไปอย่างเงี้ย ค่ะ
ตอนที่บอกว่า ชนะความง่วงได้นี่ทำยังไง
ชนะความง่วงเต้นแอโรบิกค่ะ <laughs> จะมีแบบว่าหน้ากำมือยกแขนยกขานู่นนั่นนี่แล้วบางทีก็
อืม
ดึงหัวตัวเองตอนนั่งอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ เป็น
ทำยังไงทำให้ดูซิดึงหัวตัวเองทำยังไง
<laughs> ก็จับหัวอย่างนี้นะคะ ทำให้มันรู้สึกตึงๆตอนแรกอย่าทำให้มันดื้อยาต้องค่อยๆให้ปริมาณน้อย <laughs> ค่อยๆดึงกระตุกตึงตึงตึงอ่าเริ่มกลับมาอ่าทำต่อสร้างจังหวะต่อสักพักหนึ่งง่วงอีกแล้ว เริ่มเริ่มแบบว่าเฮ้ยอย่าโมโหนะแต่ว่ากระตุ้นเขาเบาๆกระตุ้นเขาเพิ่มอีกนิดนึงก็เลยดึงให้แรงขึ้นนิดนึงพอง่วงมากๆดึงเลยอะกระชากแบบ สะดุ้งขึ้นมาแบบเฮ้ยแล้วก็แบบโพงแบบโอเคเรากลับมาสู่โลกปัจจุบันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่าทำทำไปแล้วมันเกิด มันเกิดเข้าใจเนี่ยมันเข้าใจอะไรอธิบายได้ไหม
เอิม <laughs> มันมีหลายมันคิดหลายเรื่องค่ะมันเหมือนการแบบ ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กอะว่าพรหมวิหารสี่นะมันมี อะไรนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอีตอนเรียนมาไม่รู้หรอกว่ามันอะไรก็จำจำไปข้อสอบสอบไปแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงเมตตาทำไมถึงต้องเมตตาคนอื่น ถ้าเมตตาเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะถ้ารู้สึกเห็นคนอื่นเขา ไม่ไม่ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเวลาแม่คิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอุ้ยแม่น่าจะได้มาเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เป็นเมตตาแหละ ต่อมาเป็นกรุณากรุณานี่คิดไปไกลเลยกลับไปนะบอกแม่เลยแม่นี่จ้างแม่พันหนึ่งมามาให้หน่อยเดี๋ยวเลี้ยงหมาให้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคิดว่าตัวเองมีการมีกรุณาแล้วว่าหาเวลามาให้แม่เพราะว่าแม่ต้องอยู่ไปไหนไม่ได้มัวแต่เลี้ยงหมา ต่อมาเป็นมุทิตา อะไรนะยินดีเมื่อเขาได้ดีไอตอนนั้นก็ไม่เข้าใจหรอกเราก็อิจฉาอยู่นะเวลาเขาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วคือจะไม่มีความอิจฉาจะมีแต่เพราะความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น แล้วก็ อุเบกขานี่ยากสุดอุเบกขานี่แบบจะเฉยยังไงแต่ก็เข้าใจแล้วว่าถ้าอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะไม่รู้สึกกับอะไรเลยที่เข้ามากระทบ ประมาณเนี้ยค่ะ
เข้าใจว่าความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวของตัวเองเป็นยังไงอธิบายได้ไหม
ความรู้สึกตัวของตัวเองเป็นยังไง
ทำยังไงเวลาทำน่ะ
ก็ เหยียบ <laughs> เอาเท้าอยู่บนพื้นก็รู้ว่าอ่ะเท้าซ้ายลงแล้วนะ เอาเท้าอีกข้างหนึ่งเหยียบไป แล้วก็ทิ้ง พอเหยียบเท้าซ้ายแล้วก้าวเท้าขวามาด้านหน้า จะทิ้งความรู้สึกเท้าข้างหลังไปหมดเลย จะเอารู้สึกแค่อยู่ด้านหน้า เพราะครูบาบอกว่า ก้าวต่อไปเท่านั้นที่สำคัญ ก้าวหลังเป็นอดีตไปแล้ว คือทีแรกที่ทำอะค่ะ เดินจงกรมแบบต้องรู้สึกนะ ถ้าเท้าเหยียบพื้นทั้งสองข้าง หนูรู้สึกทั้งสองข้างเลย แล้วหนูจะงงตัวเองว่า เฮ้ยตกลงมัน มันอยู่ตรงไหนไอ้ความรู้สึก แล้วที่แรกมันจะรู้สึกถึงแค่ ตรงแบบตึงตึงมันจะมีเสียงมันแบบ ตึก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 เสียงเสียงของเท้าค่ะ แต่ว่าไม่ได้มองนะ แต่ได้ยินเสียงเท้าในหัว เราคิดว่าเรารู้สึก แต่ครูบาบอกว่ามันรู้สึกด้วยความคิดมันเป็นของสมมุติ เอารู้สึกจริงๆ ก็เลยพยายามเหยียบให้แรงขึ้นแล้วมันจะสะเทือนนะคะ รู้สึกว่าสะเทือนที่เท้า รู้สึกว่ามันจะสะเทือนขึ้นมาที่เอวมันเป็นแรงสะเทือนนะคะ เพราะเวลาเดินชอบเดินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะแบบตึกตึกอย่างเงี้ย มันมันรู้เลยว่าเป็นความรู้สึกเรา แต่ถ้าเราคิดเราก็จะอีความรู้สึกนั้นก็จะจางหายเบาไป
เข้าใจพุทธศาสนาว่ายังไงพอมาฝึกที่นี่แล้วเนี่ยเจ็ดวันเนี่ย
เข้าใจพุทธศาสนาว่ายังไง
เหมือนเดิมไหมหรือต่างจากเดิมยังไง
ไม่ค่ะ ต่างจากเดิมแบบ โยชน์ไกลมาก คนละด้านที่แรกคิดว่าพระพุทธศาสนาคือมาไหว้พระคือสวดเป็นคนที่ปกติสวดชินบัญชรอยู่แล้วก็คิดว่าแม่บอกว่าเนี่ยสวดชินบัญชรนะ จะได้แบบมีอะไรนะ คุ้มครองเราอะไร เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใครมาทำอะไรเราไม่ได้ คิดว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะค่ะที่แรกคิดว่าพระพุทธศาสนาเป็นของศักดิ์สิทธิ์สามารถหุ้มล้อมกายเราเหมือนนั่งในรถถังได้อย่างเงี้ย คือคิดอย่างนั้นมาตลอดก็เลยสวดชินบัญชรมาตลอด พอมาตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ใช่รถถังที่หุ้มเราให้ห่างจากอันตราย แต่เป็นใจเราที่ตัดออก ถ้าเราตัดความคิดได้อะเราจะไม่ จะไม่ไปทำอะไรที่ประมาทเลย อย่างศีลห้าอย่างเงี้ยค่ะ ที่แรกก็คิดว่า เออทำไปแล้วเขาบอกเขาบอกว่าทำแล้วมันจะลดความประมาทนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เข้าใจว่า เออเนาะ ศีลห้าคือ แบบให้เราระวังว่าอย่าไปทำร้ายคนอื่น อย่าไปขโมยของ อย่าไปผิดลูกผิดเมีย อย่าไปมุสาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบนึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองแบบว่า เอิมแบบ สมมติว่าเวลา เวลา อะไรอะแบบ ดื่มสุราอย่างเงี้ย <laughs> คือทีแรกก็คิดว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยฟูมูลขวดเดียวเองโอ้คึกมากไม่เป็นไรเลยฟูมูลขวดเดียวเองมันจะประมาทได้แค่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนึกย้อนกลับไปแบบไอ้ฟูมูลขวดเดียวแอลกอฮอล์ห้าเปอร์เซ็นต์ของเธอนั่นแหละถ้าเธอไม่เธอแบบคือแบบเธอกินเธอกินตอนนั้นนะมันจะแบบ มันจะไม่มีสติเท่ากับตอนนี้ขนาดปกติมันยังไม่มีสติเลยแล้วนับภาษาอะไรกับตอนเมามันจะมีสติเกิดอะไรขึ้นมามันจะตัดความคิดได้ไหมเผื่อเธอไปโกรธเขาล่ะโกรธเขาแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วนะยกมือขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเดินยกมือขึ้นแล้วเดินไปตบคนอื่นอ่ะแล้วเขาแบบมีพวกเป็นร้อยเขาไม่มาฆ่าเธอหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเป็นอย่างเงี้ยแล้วค่ะว่าสุดท้ายเป็นตัวเราเองที่จะปกป้องเราเราเองได้ดีที่สุดเพราะว่า มันอยู่กับจิตเราอะว่า จะตัดสิ่งอื่นที่ทำให้เกิดความประมาทออกได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ได้ยินเขาพูดกันในนี้นะว่าคนเรามันมีรูปมีนามเนี่ย เข้าใจอันนี้ว่ายังไงรูปนามกายกับใจเนี่ย จากการฝึกเนี่ย
เอาเอาเอาจริงๆตอนนี้คือยังติดที่ใจอยู่คือยังไม่ได้ไม่สามารถละใจว่าไม่ใช่ของเราได้คือเราแค่รู้สึกว่ากายอ่ะมันไม่ใช่ของเรามันปวดก็ดูปวดปวดเท้ามากก็ดูว่าเออปวดเท้า ก็ปวดไปเดี๋ยวมันก็หายประมาณนี้แต่ว่าถ้าใจอ่ะยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ที่ใจอยู่ค่ะครูบา รู้สึกว่าถ้าทำอะไรอ่ะมันอยู่กับใจของเราสิ่งเดียวแต่ว่าไม่สามารถละใจออกไปได้ว่าใจไม่ใช่ของเรา
อืม
งง งงไหมคะ